สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ New Normal ชีวิตวิถีใหม่ ชีวิตประจำวันในแต่ละวันนั่นเองนะคะ วันนี้เจนมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้รับชม เชิญรับชมได้เลยค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากห้องพัก ล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำ ลงชื่อในสมุดบันทึกคัดกรอง และให้ความร่วมมือในการตรวจอุณหภูมิทุกครั้ง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อต้องออกไปทำงาน ลงชื่อในสมุดบันทึกการปฏิบัติงาน และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจับสิ่งของ ทำความสะอาดห้องทำงานเป็นประจำ เช่น กวาดพื้น ถูพื้น คอยย้ำเตือนนักเรียนทุกคนจะต้องรักษาระยะห่างจากผู้อื่น อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร แยกภาชนะส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น และรักษาระยะห่าง วิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง และช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า หลังจากออกกำลังกาย อย่าลืมล้างมือก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ เจนขอฝากให้ทุกคนดูแลป้องกันตนเอง อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย และพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ